สวัสดีครับ อยู่กับช่องโชครังสรรค์อีกเช่นเคยนะครับผมครับ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสที่ สิบสาม พฤศจิกายนแล้วนะครับ ก็หลายคนที่ชมคลิปก็น่าจะทราบนะครับ ว่าผมกลับไปบ้านเนี่ยต้องตีเปล่ากลับจากภูเก็ตนะครับ เพราะว่าแม่ใหญ่เสียชีวิตนะครับ ก็ก็เลยรีบเดินทางกันมานะฮะโดยที่แบบตีเปล่ามาเลยนะ ก็มาถึงบ้านก็รีบมาจัดการนะครับ เพราะว่ามันมันไม่มีใครอะทุกคนก็ผมกับแม่บ้านเนี่ยเป็นเป็นหลักที่เป็นคนส่งเสียแม่ใหญ่แบบคือส่งเงินให้กินให้ใช้ให้อยู่นะครับ อาจจะบกพร่องบ้างอาจจะอะไรบ้างแต่ก็คือส่งทุกเดือน ช้าบ้างเร็วบ้างนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือไอ้เจ้าซิมมันก็อยู่ที่นี่นะครับ ตอนนั้นที่ผมเอาไปช่วยงานที่สระบุรีใช่ไหมนั่นแหละพอแม่ใหญ่เริ่มไม่สบายเริ่มป่วยออดๆแอดๆเริ่มเข้าโรงพยาบาลเริ่มอะไรเงี้ยครับ ก็ให้เจ้าซิมมาช่วยดูแลด้วยนะครับ เพราะว่าอยู่เนี่ยก็มีลูกชายคนเล็กของแม่ใหญ่เนี่ยเป็นน้าของแม่บ้านเนี่ยเขาก็ดูแลแต่ว่าเขาไม่ได้ทำงานไม่ได้มีอาชีพอะไรที่มั่นคงคือ รับจ้างแกะสลักบางทีก็มีงานบางทีก็ไม่มีงานเป็น สี่ห้า เดือนอย่างเงี้ยครับ ก็ไม่ได้มีอาชีพที่มั่นคงเป็นหลักอะไรเงี้ยส่วนค่าใช้จ่ายหลักๆในบ้านเนี่ยก็จะมาจากแม่ใหญ่เอ้ยไม่ใช่แม่ใหญ่ก็จะมาจากแม่บ้านผมกับผมนะครับ ที่เป็นคนส่งมาให้นะครับ ให้เจ้าซิมด้วยให้แม่ใหญ่อยู่ด้วยกันเนี่ยครับ ซึ่งเมื่อก่อนน่ะใครจำได้บ้างที่ว่าผมขับรถมีจงมีแรกๆอ่ะผมก็มาอยู่ที่นี่แหละ เพราะตอนนั้นน่ะน้องสาวผมยังไม่ได้เสีย ผมก็ออกบ้านออกเรือนมาก็มาอยู่ที่นี่นะครับ อยู่กับแม่ใหญ่ก็มาช่วยกัน มาผมมาอยู่ที่นี่ผมก็มาช่วยสร้างช่วยแบบมีเงินผมก็มาเทปูนเทพื้นเทอะไรช่วยทำคือคือตอนนั้นเราอยู่ที่นี่ไงเราออกบ้านมามาอยู่กับทางเรามาเป็นเขยที่นี่ว่าง่ายๆเถอะนะครับ ทีนี้ต่อมาต่อมาก็ทุกคนก็อาจจะทราบเนาะนน่าจะทราบเนาะส่วนใหญ่ก็น่าจะทราบว่าน้องสาวผมก็เสียชีวิตเหมือนกันนะครับ ก็ทำให้ทางบ้านผมเนี่ยก็ไม่มีใครเลยนะครับ ก็จะเป็นผมเป็นเสาหลักเหมือนกัน เท่ากับว่าตอนเนี้ยทางนี้ทางแม่บ้านเนี่ยทางเนี่ยเราก็เป็นหลักทางนู้นเราก็เป็นหลัก เราก็ต้องส่งเสียทั้งสองทางเนี่ยที่หลายคนบอกว่าทำไมรังสรรค์ไม่แต่งรถไม่นู่นไม่นี่ไม่อะไรมันมีมันมีความไอ้นี่กันทุกคนนะครับ คือผมอะหาเงิน เอาจริงๆผมหาเงินได้เยอะพอสมควรนะ แต่ผมต้องรับผิดชอบภาระทางบ้านเนี่ยก็เยอะนะครับสองบ้านน่ะทุกคนคิดดูแล้วลูกก็เรียนนะครับ นี่ยังดีที่ว่าไอ้เจ้าซิมมันไม่ได้เรียน แต่มันก็มาเรียนกศนแล้วก็ไอ้ลูกชายคนโตอีกคนนึงอ่ะลูกชายของแม่บ้านคนโตเอาไปอยู่ด้วยที่สระบุรี ตอนนี้ก็ได้ทำงานนะครับ ได้ทำงานแล้วก็ก็เขาทำเขาก็ทำแบบอย่างว่าเราวัยรุ่นนะเนาะเขาก็อาจจะยังไม่ได้ช่วยรับผิดชอบไม่ได้ช่วยคิดอะไรแบบไอ้นี่หรอกนะครับ ก็อันนั้นก็สบายไปเปาะหนึ่งละก็จะเหลือหนักๆที่นี่ก็คือมีแม่ใหญ่มีเจ้าซิมแล้วก็ทางบ้านผมเนี่ย แต่ตอนนี้แม่ใหญ่ก็เสียแล้วนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้อง เอาไอ้เจ้าซิมอะกลับไปอยู่สระบุรีด้วยนะครับ เอาไปอยู่นู่นเพราะว่าอยู่นี่แม่ใหญ่ไม่อยู่แล้ว ก็จะมีแค่น้าของแม่บ้านอีกคนนึง ซึ่งแกก็ไม่ได้มีครอบครัวไม่ได้มีอาชีพอะไรนะครับ แล้วก็จะมีพ่อใหญ่ พ่อใหญ่แกก็ แกก็อยู่ตามภาษาของแก แกไม่ แกเป็นคนขี้เหนียวอ่ะทุกคน คือแกไม่ยุ่งกับใครอ่ะ คือมึงจะมายังไง มึงจะเป็นอะไรยังไงอะไรแล้วแต่ คือแกไม่ยุ่งไม่สนใจแก ผมก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่กันยังไง ใช้ชีวิตกันยังไงนะ ก็คือพ่อใหญ่เนี่ยอาจจะแบบ แกก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับ ก็ ก็ ก็แกก็คงไม่ได้ห่วงอะไรแกมากหรอก และอีกอย่างหนึ่งแก เขาเรียกอะไรอ่ะ คือผมก็อธิบายไม่ถูก ทุกคนไม่รู้เขาอยู่กันยังไง ใช้ชีวิตกันยังไง พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่เนี่ย คือเงินห้าบาทสิบบาทก็ต้องยืมกันนะ แม่ใหญ่เนี่ยจะเอาเงินไปซื้อยากินเนี่ย ป่วยออดๆแอดๆอยู่เนี่ย ต้องเอาเงินไปซื้อยากินเนี่ย ห้าสิบบาทหกสิบบาทอย่างเงี้ย ก็ต้องยืมพ่อใหญ่นะ ไม่ใช่ขอนะ เออ ผมก็เพิ่งเคยเจอนี่แหละ แต่ก็ไม่ ไม่เป็นไร เราก็ไม่พูดไอ้นี่แล้วกัน ก็แค่อธิบายให้เห็นนิดนึงว่าให้เห็นภาพนิดนึงว่าทำไมเราต้องลงมารับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แม่ใหญ่มีลูก ลูกก็ไม่ได้มีสัมมาอาชีพไม่ได้มีอะไรนะครับ ก็เลยทุกอย่างก็เลยตกมาอยู่ที่แม่บ้านนะครับ แม่บ้านกับผมเนี่ยที่มาช่วยกันอะไรกันดูแลกันอยู่เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวเสร็จงานแล้ว แล้วทางบ้านผมเนี่ยก็จะเกี่ยวข้าวนะครับ บ้าน บ้านแม่ผมเนี่ยก็จะเกี่ยว จะเกี่ยวข้าวเหมือนกัน ยังไม่รู้เลยจะยังไงเนี่ย แต่เท่าที่คิดกันวางแผนกันเมื่อคืนอ่ะ คือบอกตรงๆว่าเงินเราเริ่มหมดแล้ว เพราะอะไรรู้ไหม <coughs> เพราะการจัดงานที่นี่เนี่ย ฌาปนกิจหมู่บ้านที่นี่นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมแบบเขาทำฌาปนกิจแล้วมัน มันได้น้อยมาก แล้วมันไม่พอจะกับการจัดงานทุกคน ทั้งหมู่บ้านเนี่ยเก็บเงินฌาปนกิจได้ประมาณ สองหมื่น นิดๆ สองหมื่นสอง สองหมื่นสาม แค่นั้นเอง แต่การจัดงานณปัจจุบันเนี่ยเกือบ สี่หมื่น แล้วนะครับ นี่คือเราจัดแบบเซฟสุดๆ อันไหนซื้อได้เราซื้อ อันไหนหาได้แบบไอ้นี่ตามหมู่บ้านตามอะไร คนนู้นคนนี้ก็มาช่วยเนี่ย เราก็เซฟ เราก็ไม่ได้ซื้อ แล้วก็ผมก็โทรไปหาบ-, บ้านผมอะ แม่ผมอะ ให้เอาฟักเอาแฟงเอาอะไร คือที่มันพอจะเอามาช่วยได้อะ ก็เอามาขนมานะครับ ก็ผมแปลกใจมากเลยว่าทำไมฌาปนกิจที่นี่เขาแบบมันได้น้อยอะ แล้วการจัดงานการซื้อของทุกวันนี้ทุกคนก็รู้อยู่ว่ามันแพงมากๆนะครับ หมดไปเกือบ สี่หมื่น แล้วนะครับ แล้วเงินฌาปนกิจเงินช่วยเหลือต่างๆได้ประมาณไม่ถึง สามหมื่น เลย สองหมื่น กว่าๆนะครับ ฌาปนกิจหมู่บ้านได้ประมาณ สองหมื่นสามพัน แล้วก็มีเงินออมทรัพย์อะไรอีกอะประมาณ หกพัน ได้แค่นั้นเอง สองหมื่นเก้าพัน แต่จัดงานตอนเนี้ยปาไปเมื่อวานที่เช็คยอดเช็คเงินกันคือทำบัญชีกันเนี่ย มันปาไป สามหมื่น กว่าแล้ว แล้วล่าสุดเมื่อเช้าที่เพิ่งไปตลาดมาเนี่ย หมดไปอีกเกือบหมื่นนะครับ ซึ่ง ผมอะกับแม่บ้านก็ หมดแล้วนะครับหมดเลยตอนเนี้ย เหลือเงินไม่แบบคือไม่ใช่หมดแบบนั้นแต่เหลือเงินไม่ไม่ถึงหมื่นแล้วอะเหลือเงินหลักพัน ก็เลย คุยกันว่าเดี๋ยวถ้าเสร็จงานจบงานเนี่ย ผมอาจจะต้องรีบกลับไปทำงาน เลยไปวิ่งงานเลยนะครับ แล้วให้แม่บ้านอยู่ช่วยทางแม่ผมก่อนช่วยเกี่ยวข้าวช่วยอะไรก่อนนะครับ เพราะไม่งั้น คือ มันไปกันไม่ได้อะครับทุกคนมัน มันจะทำยังไงอะเนาะเราก็ ลูกหลานก็ไม่ใช่คนมีเงินนะครับ ก็พูดกันตรงๆนะครับผมก็เลยต้องมาแบบ นี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจบงานก็ว่ากันนะครับที่แรกใครที่ติดตามผมในบ้านฟ้าก็อาจจะเห็นผม อ่าโพสต์คร่าวๆแล้วแหละว่าผม อ่าคุยกันคร่าวๆกับช่างตูนไว้ว่าจะ จะอ่าจะไปดูรถกับช่างตูนนะครับคุยกันคร่าวๆไว้ช่างตูนบอกจะให้ผมวางดาวสี่หมื่น ซึ่งตอนแรกอ่ะผมก็คิดว่าผมจะ ถ้ายังไม่แม่ใหญ่ไม่ได้เสียแม่ใหญ่ไม่เสียไม่อะไรเงี้ยผมก็จะรวมรวมเงินแบบหาดึงนู่นดึงนี่มาเนี่ยอาจจะพอได้นะครับแต่ตอนเนี้ยดูดูแล้วรู้สึกว่าจะไม่ได้แล้วแหละเพราะว่า อ่า งบที่มีนะครับเราเอามาลงมาช่วยจัดงานศพแม่ใหญ่หมดแล้วนะครับ ก็อาจจะต้องชะลอไปก่อนนะครับทุกคน แล้วก็ เนี่ยมีคนทักมาหลังบ้านเยอะมากนะครับแชทมาเยอะมากก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณพี่ช่างตูนขอบคุณพี่ เดี๋ยวผมเอ่ยชื่อไม่หมดหลายคนนะครับ สามสี่คนแล้วนะครับที่ โอนเงินเข้ามาร่วมบุญนะครับมาช่วยทำบุญนะครับพี่มิว นะครับ ช่างตูนนะครับช่างตูนโอนมาให้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพี่มิวโอนมาให้ห้าร้อยบาทนะครับก็แล้วก็อื่นๆอีกหลายคนที่ผมไม่ได้ตอบนะครับขอเลขบัญชีผมมาเยอะมากนะครับ แต่ว่าคือต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้แบบ อะไรอะทุกคน คืออย่างอย่างช่างตูนเนี่ยก็บังเอิญแกโทรมาคุยเรื่องรถนะครับผมก็ก็เลยได้แกก็เลยได้รู้ว่าแม่บ้านเอ้ยแม่ใหญ่อะเสีย แกก็เลยบอกเอ้าเอาเสียแล้วเหรอวันนั้นยังบอกว่าป่วยอยู่เลยไปดูแม่ใหญ่อยู่เลยก็คือตอนเนี้ยพอช่างตูนโทรมาเนี่ยแม่ใหญ่เสียแล้วผมกำลังเดินทางกลับช่างตูนก็เลยโอนเงินมาร่วมบุญนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณพี่ช่างตูนมากๆแล้วก็พี่มิวห้าร้อยบาทนะครับขอขอบคุณมากๆแล้วก็ พี่เชษฐ์นะครับ สามร้อยบาทนะครับที่โอนมาช่วย ทำบุญนะครับ แล้วก็คนอื่นๆที่ขอเลขบัญชีมาผมยังไม่ได้ส่งให้เนี่ยผมต้องขออภัยด้วยคือผมยุ่งนะครับผมต้องวิ่งซื้อของรถก็ไม่มีนะครับมีรถเก๋งก็ต้องยืมรถเขาไป <laughs> นะครับคือ ต้องรีบจัดให้มันเสร็จให้มันคือทำให้มันจบอะครับมันเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่แบบ แม่ใหญ่เนี่ยก็ถือว่าเป็น ถ้าตามภาษาเนี่ย แม่บ้านผมต้องเรียกแม่ใหญ่ว่ายายนะครับ เป็นยายนะครับ ก็นั่นแหละ แม่ของแม่บ้านผมเนี่ย แม่ยายแท้ๆของผมเนี่ยเสียไปตั้งนานแล้วนะครับ เป็นสิบกว่าปีแล้ว แม่ใหญ่เอ่อแม่บ้านผมก็เลยอยู่ในความดูแลของแม่ใหญ่ที่ช่วยกันดูแลช่วยกันในนี่มานะครับ แล้วตอนที่แม่บ้านเขา อ่าครอบครัวเก่าเขาแตกแยกเนี่ย ก่อนที่จะมาเจอผมเนี่ยเขาก็มีลูกมีอะไรติดมาก็มาอยู่กับแม่ใหญ่ช่วยกันอยู่กันแบบ ตามมีตามเกิดอะครับ จนเรามาเจอกันจนรู้จักกัน เราก็อยู่กันด้วยความเข้าใจด้วยความไอ้นี่เนาะก็อาจจะมีบ้าง แบบที่เคยมีปัญหากันอะไรเงี้ยครับ แต่เราก็อยู่กันมาแบบสร้างครอบครัวกันมาจนจนปัจจุบันเนี่ยผมก็ใช้ชีวิตอยู่กับแม่แม่บ้านเนี่ยประมาณ แปดปี แปดปีกว่าแล้วนะ ทุกคนจนน้องน้องบีมเนี่ยก็ ก็เกือบเกือบจะแปดขวบแล้วนะน้องบีมอะนะครับ เราก็อยู่กันมาแบบ มันก็กับแม่ใหญ่เนี่ยก็มีความผูกพันเพราะว่า เวลาผมเมื่อก่อนก็อย่างที่บอกแหละผมตอนน้องสาวผมยังไม่เสีย ผมก็ไปอยู่นี่เป็นหลัก นะครับ เรามาเป็นเขยที่นี่ก็อยู่เนี่ยทำกับคงกับข้าวอะไรเงี้ยคือแม่ใหญ่อ่ะเขาจะชอบให้ผมแบบ คือผมมาบ้านแต่ละทีเข้าบ้านแต่ละทีตอนขับรถรับจ้างอยู่เนี่ย ผมก็จะซื้อหิ้วมาแบบเป็นพวงเลยเอามาทำกับข้าวมาอยู่ทีสามสี่วัน ผมก็ทำกับข้าวทุกวัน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 นะครับ ผมชอบทำกับข้าวทำให้แม่ใหญ่กินทุกวันแหละแม่ใหญ่พ่อใหญ่พ่อใหญ่แกก็ กินมั่งไม่กินมั่งเพราะแกก็จะมีโลกส่วนตัวของแกอีก <laughs> อย่างหนึ่งคือแกแบบอยู่ส่วนของแกนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะนี่แหละอยู่กัน ซื้อหยกซื้อยาซื้ออะไรมาให้แม่ใหญ่กินก็อยู่กันแล้วก็ผูกพันกัน ก็มีความรู้สึกว่าเหมือนเป็นยายคนนึงเป็นแม่คนนึงเหมือนกันนะครับ นั่นแหละครับ ก็เดี๋ยวช่วยกัน จัดงานตรงนี้ให้มันจบไปนะครับผม เดี๋ยว เรากลับไปทำงานเนี่ยก็อาจจะทุลักทุเลนิดนึง แล้วบวกกับปัญหามากมายหลายอย่างที่มันถั่งถมเข้ามาพร้อมกัน ก็อาจจะ เห็นผมในเวอร์ชั่นแรกๆที่แบบตะกุกตะกักแหละนะครับ อันนี้คือบอกไว้ก่อนนะนะครับผม <laughs> เอา ก็เดี๋ยวผมไปนั่งคุยนานแล้ว เดี๋ยวผมเก็บรถเก็บอะไร เดี๋ยวไปเคลียร์สถานที่ก่อน เพราะวันเนี้ยจะต้องเอา อ่า เตรียมคือคนจะมา ไม่รู้ว่าคนจะมาร่วมบุญมาช่วยซองมาอะไรแบบ เราก็ไม่รู้ว่ามากหรือน้อยหรืออะไรนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นบ้านผมเองอ่ะหมู่บ้านผมเองอ่ะผมผมจะ เราเราจะเห็นบ่อยๆ เราจะคาดคะเนได้ เพราะหมู่บ้านเรามันเป็นหมู่บ้านใหญ่ ค่าฌาปนกิจค่าอะไรเงี้ยมันพอสามารถจัดงานได้นะครับ อาจจะขาดนิดหน่อยนะครับ แต่อันเนี้ย ดูแล้วมันไม่พอ เพราะเมื่อคืนเราคุยประชุมกันแล้ว กับญาติๆเนี่ยมันไม่พอเลยนะครับ ก็ ส่วนที่มันเกินมา ก็ญาติๆก็ช่วยกันส่วนหนึ่ง แล้วก็หลักๆก็จะเป็นแม่บ้านกับผม ที่จะต้อง แบบ แบกตรงนี้เลยอ่ะทุกคนถ้ามันต้องเป็นหนี้จริงๆก็คือต้องแบกอ่ะนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปจัดการน้องบีมก็ ร้องไห้แล้วมั้งป่านเนี้ยนะครับ ออกไปตลาดทิ้งไว้ นอนในที่นอนคนเดียวนะครับผม ถ้า ใครจะโอนเงินมาร่วมบุญนะครับ ก็เดี๋ยวผมทิ้งเลขบัญชีไว้ให้นะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ ขอเลขบัญชีมาตั้งแต่วันแรกเลย ผมยังไม่ได้ส่งให้ก็มีนะครับ แล้วก็ที่โอนมาแล้วบ้างก็มีนะครับ มีสามคนสี่คนบ้างที่โอนมานะครับ ผมต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยที่ช่วยร่วมบุญมานะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมไปจัดการ งานก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้อะไรมันพร้อมมันเสร็จก่อนค่อยมาเจอกันก็ได้นะครับ ไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมทุกท่านนะครับ